เออ ให้ลาบเดินทุกสิ่งทุกอย่างเด้อปู่เอ๋ย ให้ผ่านไปไปให้บ่ให้มีอันฝนก็บ่ให้ตกมื้อแลงให้ราบรื่นให้ เอฟ ซี มาให้หลาย มาเบิ่งบารมี
ที่เป็นมา โหลด
อืมให้เพิ่นมา ร่วมนำกันนมมาฝึกอันนี้แน่นม อืม มายอมมายกอืม เพิ่นปูนี่เราไปเป็นผงเป็นยกสะพานมาแรง สาธุ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นเด้อปลอดฝนเด้อปูมื้อแลง อืม เอฟ ซี หลั่งไหล มาแต่ทางใดก็ขอให้เพิ่นเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกผู้ทุกคน อืมการงานก็ให้ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีหยังตกเลย ขอให้ลูกศิษย์ลูกหามาเฮ็ดบุญนำกันหลายๆร่วมสร้างโดมโรงเรียนบ้านด่านเด้อปู่ให้ปู่มาเป็นอ่าผู้ปกปักรักษาและก็คุ้มครองลูกเต้ามื้อนี้ให้การแสดงราบรื่นสาธุสาธุสาธุ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีเก้าร้อยกว่าท่านนะคะ สาธุเอายกมาเด้อบัดเด้อมีสุสิ่งสุอย่างเราให้แทนโต นะแล้วยกไปเป็นยกไปเลย แต่ว่า
ทักทายนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
ว่า ว่าว่าเพื่อน เพราะว่าที่แท้บอกว่า ก็ก็ก็
แล้วให้เบิ่งครับพี่น้อง
ก่อนเพื่อผู้ต้องเรียน
โอ้ขอความบ่ค่อยเด้ง
ก็เข้ามาน่าจะหาเด็กๆที่นั่นก็ปลอด ครับเผื่อว่าแกเรื่องจริงเนาะ
แนวไหวไว้นี่นะครับ
เป็นแบบเป็นศิลปินเลย
สาธุสาธุเด้อทุกคนเด้อ
โอเคครับครับ
นะครับราบรื่นราบรื่น นี่พี่น้อง แนวไหว นี่แม่คนไทย
นะ
สอง
มาเลยนะ ครูกับแบบว่าตัวจิตเดี๋ยวเราประมาณเราจะไปทำพิธีอีกที่หนึ่งก็คือตรงศาล
ไปเตรียมไว้
เราจะเตรียมจริงๆกับผู้ว่าเตรียมแบบแล้วเฮ้านี่มาล่าคนสักเกินช่วงประมาณสักสิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงเพราะว่าจุดนั้นก็คือเป็นจุดพระพรหม
ครับ ครับ
เป็นจุดอ่าตรงหน้าที่ว่าการเลยนะครับพี่น้องขาตรงพญานกกระทาพระพรหมเจ้าที่ตรงพญานกกระทา
เพราะผมเจ้าที่เขาเอิ้น อืม
ซึ่งตรงนั้นจะให้บอสเป็นคนไหว้นะคะเพราะว่าตรงนั้นก็คือเราจะเตรียมแบบทุกอย่างเลย
อย่างไม่ให้
อ่าผลไม้อ่าผลไม้มงคลแล้วก็
ครับ
ขนมโนนนี่นั่นพี่น้องคะอ่าท่านจะพืชต่างๆเราจะเตรียมไหว้พระพรหมอีกที่หนึ่งช่วงประมาณน่าจะประมาณช่วงบ่ายเพราะว่าบอสเนี่ยเพิ่นสิมาอ่าช่วงประมาณเที่ยงเนาะเที่ยงบ่ายๆ
เพิ่นเพิ่งมาหอดครับที่จากกรุงเทพมา
นะครับเพราะเพิ่นเพิ่งมาฮอดแล้วเพิ่น เพิ่นจะนอนซะเกินแล้วก็ประมาณช่วงบ่ายๆนะบอสจะไหว้ตรงนั้นอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปอ่าที่โรงเรียนตรงจุดสร้างโดมเนาะเดี๋ยว
ไปคุยกับ
ใช่ถ้าไปคุยกับโรงเรียนแล้วก็เดี๋ยวอ่าทีมงานศิลปินเราก็จะมูฟไปที่อ่าโรงเรียนบ้านด่านด้วยช่วงประมาณบ่ายบ่ายสองนะคะแล้วแล้วเดี๋ยวช่วงประมาณบ่ายโมงเนี่ยอาจจะได้ไลฟ์สดหรือว่าอาจจะถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องอ่าในจุดที่บอสจะอ่าไหว้ตรงพระพรหมเจ้าที่นะคะโอเคสำหรับนี่กะ
ท่านผอ
เพิ่นรอเกิน นม
โอ้
เออ
โอ้ทีเนี้ยเห็นแล้วนี่
เออ
มาแต่แปด แปดมากก่อนจุดอีกว่าแม่เพิ่นดับหรือว่าตรงละ
นี่ ว่าเป็นยังว่าเป็นยัง
อ่าไป
นี่ละ
เขาสิไปอีกหมองหนึงได้บันก็ไม่ขิ้งอ่ะ อืม
เอาพอได้ไปเตรียมไปหยังไว้เนาะ เพราะว่าของนี้ต้องลดห้องตลอดเพราะว่าต้องมาเอาผ้าเนาะอย่างพอ มันมาให้จุดถูก
อันนี้
อยากบอกเยอะบวกนั่นบอก
อันนี้ก็แม่
จุดจะสูบให้ปูกัน
โอ้
เนาะนี่
<laughs>
เอา ใส่
เออ สิกาสิกา <laughs> เฮ้
โอเค ป้า ผ่ากันว่า รอบเครื่องเอฟซีเป็นแบบอยากเบิ้ง แป๊บนึง
โอ้แปดนี่ชัดเจนเนาะ รถไม่ยิคิงกันมีแปดบนบ่
ขอขอปูเพิ่นมือนี่เด้นี่ขอมือนี่เด้นี่
ขอสดๆอ่อนๆเลยพี่น้อง
ขอสดร้อนๆขอมือนี่
เออ
ขอสำหรับมัน ผู้มากกัน
กูมักเสียงท้ายละกัน
ผู้มากเสียงไทย
เออแต่กับบ่อยากสนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า
แมน
ก็
คือน้ำมาการ
วิทยาทานนิดๆหน่อยๆเนาะ
ปูกันการก็จะเรียก
เออ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้เบิ่งคนเด้อ
อากาศ ร้อนหอนเลยพี่น้อง ขวดน้ำอย่าให้พี่หนุ่มเปิดฝาที่ขวดเอา แม่ผมบอกให้เปิดฝาขวดที่ขวด ร้อนหอนเลยพี่น้อง น้ำอย่าให้พี่หนุ่มเปิดฝาที่ขวดเอา แม่ผมบอกให้เปิดฝาขวดที่ขวด ร้อนหอนเลยพี่น้อง น้ำอย่าให้พี่
ใช่เลย
สี่หกเวลาผมก็ อีพี่น้อง <laughs> เปิดเรียบร้อยครับผมฟ้าขวดเปิดเรียบร้อยแล้ว <coughs> ขอให้ทุกอย่างราบรื่นครับพี่น้องเออแต่มาขอผู้ธรรมดา เออเนาะ ผมก็เป็นเด็กหน่อยเลิงนกทาผมจะต้องมาขอปูเพื่อ เป็นเด็กเลิงนกทาไม่ขึ้นกับเด็กเลิงนกทาคือกันเด้ เออ
แม่ ผู้ใดสิไปสอบไปนั่นไปนี่ก็คือ ตั้งมาแบบว่าศูนย์รวมจิตใจเนาะพี่น้องเนาะศูนย์รวมจิตใจกับมาขอ หลวงปู่ นะครับ
ของแท้เลยพี่น้องผมบอกเลย เออของแท้นะ นี่มีการ หนังดูเลยครับพี่น้องเนี่ยสายหนังดูอยู่เนี่ย เออ หนังก็พอแล้วสิ่ง เนี่ยด้วยนะ คิดเอาว่าข่อยกระตื่นเต้นจน เอ่อ นอนมาหลับ
เห็นบ่
ก็ยอมรับว่าตื่นเต้นนะปกติไปนอนมาหลับที่นอนอยู่แล้ว จนหกโมงปั๊บ